มีมเฮ็ดอีหยัง โอ้ย
มันถ่ายยัง มันเปลี่ยนเก่งอยู่โว้ย
เนี่ยโอ้ย
ว่าก็เห็นหามไข่ด้วย
เนี่ย จะได้เขาบอกจังซั่นเว้าบ่สุภาพจะได้เขาว่าเห็นหำจังซั่นบัดนี้
โอ้ยเราเอาเอาเลย
โอ้ยกลางแจ้งกลางเอ้ยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าจังได๋เจ้าเขาบ่ เอ้ยคือยังบ่เข้าหมองมีดซีดกว่านี้เนี่ยโอ้ยเป็นฮอดหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังได๋เขามาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาง่ายแท้
กินซ้ำนี่ละพ่อแบ่งกันเห็นเห็นแบ่งกันพ่อหอมปากหอมคอละ ของดีก็ธรรมดาละ
ไอ้หยังของดีอีหยัง
ของดี
อันใดของดีนั่น
ฮะพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
<laughs> โอ้ยังมั่นใจว่าของดี <laughs> โอ้ คักแน่เนาะมาดมื้อนี้มามาถึงช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลยมื้อนี้มาถึงตอนแก้ส่งพอดีค่ะพี่น้องปาด
ตะบอนเนาะ
โอ้ยคนดังแก้ส่งเนาะลองเบิ่งเสลียวหาเบิ่งใส่บ่ได้อีกแล้ว
ว่าในบ้ามากมันนี่มีหยังเกิดร้อนหัวล้านเงี้ยไหน
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่ว่าหยังก็บ่กล้าว่าหยังดอกมาส่องเบิ่งก่อน
อ่า
อันนี้มาเบิ่งลาดเล่าซื้อเด้อค่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอีกเดี๋ยวลืมอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลืมหยังค่ะลืมหยัง
เดี๋ยวเจ้ามาเวลานี่ตลอดเลยคอยที่ลืมนั่น
บ่ทันได้เว้า
เปล่า
ดนตรีขึ้นก่อนเนี่ย
นั่นแล้ว
นั่น
ออกก็ได้พอยอพอตาม
น่ะ โอ้ยเนาะ
พอดังโหลดนะ
เนี่ย
มาไหมเงาะ มาไหม
เนี่ย
มาไหม ไปเงาะ
เนี่ยอืม
ไปเงาะ
อุ๊ย
มาทำไม
<laughs> ไม่ พูดพูดถึงเงาะแต่อีกคนเสดิร์ดเลยนะคะเนี่ย
ฮะ อ้าว
เนี่ยเฮ็ดหยังอยู่ล่ะนี่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
<laughs>
ว่าไงเงาะ
เออเอาเอา เอา
ลูกว่าจะขอลงไปเกิดเป็นไก่พระเจ้าค่ะ
อุ๊ย
เกิดเป็นไก่
ครับ
อืม
ขอถ่ายมาของบอลนะได้ เพราะฉะนั้นพ่อเสียลูกลงไปเกิดว่าพระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงอยากเลือกเป็นไก่ล่ะลูก
เพราะว่าไก่มันแข็งแรง
หือ
แล้วมัน
เป็นแนวอื่นไม่ได้บอก
มันมีมีปีกบินได้
อันนี้ของมึงจ้าพี่ป๊อป
อะไรเงาะ อะไรของเองไอ้เงาะจะเข้ามาทำไมเนี่ย
กำลังหุ่นดีแล้วพี่ป๊อปกำลัง
จะเข้ามาทำไม
หวัดดีค่ะหวัดดี
หุ่นดีแล้ว
อะไรนะ แต่ว่าเข้ามาทำไมมีอะไร
ค่ะ
เข้ามาหาพ่อไง
สาวเมืองศรี
หาพ่อ
เนี่ย
ยอดวิวตกแห้งค่ะ
คิดคิดถึงพ่อไง
ต้องคอนเทนต์ลูก
ผู้ติดตามเก้าหมื่นหกแต่ว่ายอดวิวประมาณสามร้อย
คอนเทนต์ ในไทยป่ะเนี่ยคอนเทนต์
คอนเทนต์ไทยอยู่ค่ะแต่ว่ามันโหลดช้าแล้วมันก็ยอดไม่ได้
อันนี้อันนี้
เน็ตมันช้า
อันนี้โหลดโหลดมื้ออื่นเด้อค่ะนี่
ก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำไง
โหลดแล้วมื้ออื่นเด้อนี่
เพราะว่าอยู่
เน็ตมันช้า
นี่ของ
เออ
เห็นบัญชา
มันต้องใช้เดือนละสามร้อย
อุ๊ย
โอ้ยสามร้อยได้มาตลอดเลยของหมาโมด
อย่าว่าสามร้อย
อันนี้หนูจ่ายพันห้ายังเน็ตไม่ไปเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ่ายไปเรื่อย
เครือข่ายเดียวป่ะ
ใช่ค่ะ
นั่น
เป็นวะได้ฟังเสียงลูกสาวห้องมาบ่นะ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยิน
เออ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ เจ็ดเดือนเศษๆกับศิลปินคนนี้ครับ จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากคมชัดลึกอวอร์ดกับรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้ย
แพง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 
โอ้เฮ็ดเสียงรอๆกันคือเด้บัด
จบกศนพ่อโจทำมาลองเพลงเป็นบอ
โอ้ยบ่แม่นโอ้ยว่าหันเฮ็ดรอๆอยู่เลยบัดมาไว้ใส่ตลก
อา
<laughs> เรียนตลกก็เป็นอยู่นี่ห่วย
สลิดตลกก็มีบ่ได้เกิดดอก
แม่นบ่
เออ
บ่เล่นตลกไปนี่ลีดิ
เว้ยสมบังงอบางแค่นี่เว้ยเอาถึงกับป้าบ่เลย
โอ้ยเนาะ โอ้ยฟังไว้เด้องอเอ้ยฟังไว้ฟังไว้
หัดไปหัดไปกับพี่เอ็ดดี้นั่นแหละพี่เอ็ดดี้เขาเนี่ยต้องดูไป
เออ
นางน้ำเสียงใจที่มี คนหลายเซมาเมื่อนี้
ถือไม้จ่อได้มื้อนี้ คนหลายคักบ่ค่ะหน้าเวที
เพิ่นยันพอเรื่องเห็นบ่เพิ่นเห็นแม่เงี้ยลุงมาสัมภาษณ์
<laughs> ลืมเจ้ามือแล้วค่ะจะเถียง
อุ๋งอิงจะได้ตะโกนลงมาได้ยินไหมเมื่อกี้นี่
ค่ะค่ะได้ยินค่ะได้ยินเลย
เออ
อย่าลืมเว้าให้หนูเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ลืมเดี๋ยวขอ
อุ๋งอิงจะได้ตะโกนลงมาเนาะ
ตัวกัน <laughs> สองสามมื้อ
อุ๋งอิงต้องตะโกนลงมาใส่พ่อ
สามมื้อต่อกัน
เมื่อวานเก็บเรื่องเมื่อวานเจ้าไม่ได้สัมภาษณ์เมื่อวานสัมภาษณ์ไม่ได้มา
ผู้ใดมาเมื่อวานนี่ค่ะเมื่อวานไม่ได้มาเด้เมื่อวานนี่เมื่อวานไม่ได้มา
นั่นแหละเมื่อวานสัมภาษณ์ไม่ได้แบบเดียวกันนี่ละ
ธรรมดาล่ะเนาะเออระดับนี้ก็อยากมีคนจริงๆแล้วมาลอยส่งขึ้นเวทีอยู่บัดนี้มันหานาทีไหมค่ะบอสเลยคลิปบ่ได้บ่ได้ลงบอสบอสบ่ได้ว่าสิเอาเพลงสองเพลงใส่กันนั่นบ่บอสบ่ร้องเพลงจบแบบเท่ๆนั่นบ่มันเลยบ่ได้พอแปดนาทีได้แต่เพลงมักสาวข้าวแม่ก็เลยบ่ได้ลงมื้อนี้ต้องให้มันพอแปดนาทีเลยค่ะได้จักนาทีแล้วนี่ห้านาทีเลย <laughs> เฮ็ดหยังก็สร้างมาไหนก็สร้างว่าจะเห็นบอสโจขึ้นแบบว่าขึ้นโป๊ะขึ้นหยังก็สร้างจังว่าสิมีคนเบิ่ง
ยี่สิบสี่ล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังหาน ศิลปินจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวมื้อนี้หาทางรอๆกัน
ว่าสิออกไปเมืองเลยเว้ย
โอ้ยป๋าเช็ดยังไงมีแต่ไม่มีแต่ขี้ตมเนี่ย บอบเอาถุงปุ๋ยมานางปุ๋ยอยู่หลังฮาน
ของปกโลกโอ้ยญาติตลกเลยเราบ่เขาจะไม่ได้เกิดได้ดีเด้
ไปดูยิงดีกว่า
สิไปใส่ประเทศนี่สิไปใส่
ก็จะไปทางไหน
สิไปใส่
ทิชชู่เปียกไหม
จะเฝ้าไป
ไปดิ ต่อไป เลยพอ พอลูกกันต่อปวด พอพอลงรถ
เอ้ยังก็คือดอกเนาะ จะมา
ก็รอ
โอ้ย เว้าเองนะค่ะนั่น
แมน
<laughs> คนรอไอ้ยังก็คือดอกคนรอปะนะอุ้ย
ไปคณะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
ยอดเนาะ แกจะไปไหนต่อทีนี้ <laughs>
ฉีดน้ำหอมจะน้อยก่อนใส่เสน่ห์ก่อนผู้สาวหน้าห้าน่เด้
แม ปาดดู อุ้ย
เป็นไง
แม่นบ่เฉียดมันก็เสน่ห์หลายอยู่ดอกค่ะดังแล้วปานนั้นผู้ใดสิบ่อยากเข้าใกล้
หน้าห้านบ่แมนแมน ถ้าหล่อแล้วอย่ามาง้อแล้วกัน
โอ้ยทุกวันนี้ก็งอแล้วค่ะทุกวันนี้ก็งอมากแล้วงอแต่โยมนินคนเดียวเลย
หัวข้ออุ้งยิงตะโกนใส่พ่อโจมาดิเกิดอะไรขึ้นอุ้งยิงตะโกนใส่พ่อโจ
โอเคเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปส่งแป๊บหนึ่ง
ป้าป้า ป้าโทรศัพท์ผมล่ะ สเปกสเปกสเปก
ไปแล้วค่ะไปแล้วคนรอ พระเอกไปแล้ว
ครบแล้ววะครบแล้ววะ
<laughs> ครบแล้ว
อุ้งยิงทำไมตะโกนใส่พ่อโจ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อุ้งยิงทำไมทำแบบนี้ตะโกนใส่พ่อ
โอ้ยเลิศอีหลีนะช่องนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณบอสนะคะน่ารักมาก อยากเห็นมุมน่ารักน่ารักต้องช่องเชียวค่ะพี่น้อง มุมน่ารักน่ารักของบอสโจค่ะพอกันย้ำในได้ยิ้มน้ำนั่นนะคะคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ค่ะ